สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะคะ ภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวจ้ะพี่ตามไม่ทันนะ พี่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือว่าแอดไลน์มาได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะ มาจ้ะพี่จ๋าเรามาชมกันที่รายการแรกค่ะพี่รายการแรกนะ หนูจะปะเดิมด้วยเป็นเสื้อยันพี่ค่ะ เป็นเสื้อยันเป็นรอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะ เสื้อยันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่ามากจ้ะพี่นะคะ เก่ามากนะ ข้างๆก็จะมีเชือกมัดนะคะพี่นะ 2.1.2 จุดจ้ะนะคะ นี่เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์จ้ะอยากจะบอกว่าเก่ามากนะ ซื้อเก็บซื้อเป็นของฝันค่ะพี่นะคะ ได้เหมือนกันจ้ะ700 บาทนะพี่นะ เป็นเสื้อยันของหลวงพ่อเดิมจะพี่ถาตามสภาพเลยนะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์พี่ขา 084-065-9180 จ้ะ นะคะ เก่ามากสวยงามมากจ้ะเป็นเสื้อยันของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นรอยเท้าจ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะ700 บาทพอจ้ะพี่จ๋า700 บาทปลายทาง50 บาทนะ พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ โอเคจ้ะจบรายการที่1อ่ะต่อไปพี่ เป็นรายการที่2อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระชัยหรือเปล่าพี่นะนะคะ นี่ มีห่วงด้านหลังพี่ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ตัวนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะ ส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดนะมีดอกใหญ่อยู่ตรงกลางแล้วก็ดอกเล็ก ดอกเล็กเนี่ยเหมือนจะมีรอยจานอยู่ด้านในหรือเปล่าแม่ค้าก็ไม่มั่นใจพี่นะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวซูมแป๊บนะคะพี่ เหมือนจะมีรอยจานหรือเปล่าแม่ค้าก็ไม่มั่นใจจ้ะนะคะ ดอกนี้หนูขอไว้ที่600 บาทพอค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าตะกรุดอะไรนะพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขานะคะพี่ หลวงพ่อคงหรือเปล่าไม่มั่นใจ วังสับปะรดหรือว่ายังไงนะคะ หรือผีนะไม่มั่นใจพี่700 บาทพอจ้ะ เป็นเสือนะ แล้วก็ด้านในจะมีเป็นน้ำมันพี่เป็นขวดนะ เป็นขวดเราจะเป็นขนพี่นะคะ นี่เป็นน้ำมันเป็นขวดนะ ด้านบนจะมีเสือพี่ค่ะ อันนี้700 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นเบี้ยแก้เนาะ เบี้ยแก้เก่าไหมคะไม่รู้ที่เนาะ เขย่ามีกิ่งด้านในพี่เขย่ามีเสียงกิ่งด้านในจ้ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากจ้ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากนะ รายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะพี่ เป็นเบี้ยแก้เก่าค่ะพี่ เป็นเบี้ยแก้เก่าๆเนาะนะคะ ไม่ทราบที่จะ600 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จะเป็นมีดค่ะพี่ พร้อมถุงผ้าพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยนะ เป็นมีดปากกาพี่รายการนี้800 บาทจ้ะพี่นะคะ พร้อมถุงผ้าเก่าๆจ้ะเนี่ยค่ะพี่ เป็นมีดปากกาจ้ะเนี่ยค่ะดูสภาพมีดด้านในพี่อยากจะบอกว่าเก่ามาก สภาพมีดด้านในอยากจะบอกว่าเก่ามากพี่นะคะเป็นยันตุ๊กตานะเป็นของหลวงพ่อกลวยจ้ะเล่มนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะพี่800 บาทคุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าก็จะได้ถุงผ้าอย่างนี้ไปด้วยจ้ะนะคะ ปิดไปจะได้ถุงผ้าอย่างนี้ไปด้วยนะคะ800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะนี่ค่ะพี่ สวยงามมากพี่ส่วนรายการนี้จ้ะเป็นมีดจ้ะพี่ เป็นมีดปอกไม้ด้ามไม้นะคะพี่ค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมพี่เป็นมีดพระขันนะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมพี่ค่ะดูรอยจานนะตรงปอกตรงด้ามรอยจานพร้อมพี่ค่ะมีตะกรุดอยู่ตรงนี้4 ดอก มีตะกรุดอยู่ตรงนี้4 ดอกจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่สวยงามมากนะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ นะคะ อันนี้คือสภาพมีดด้านในนะคะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่เล่มนี้ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะ 1,500 บาทจ้ะพี่ โอเคจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะนะคะ ตะกรุดดอกนี้หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยจ้ะพี่นะคะมีรอยจานนะ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะไม่ทราบว่าเป็นตะกรุดที่ใดท่านใดปลุกเสกจ้ะ สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์นะพี่นะ0840659180จ้ะเอาเหรียญปู่เอี่ยม ปู่เอี่ยมฉลุพี่อยู่ในกรอบนะรายการนี้500 บาทพี่นะคะ อยู่ในกรอบเก่าๆพี่ค่ะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะรู้แต่ว่าได้ประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนจ้ะ นะคะ500 บาทจ้า ส่วนรายการนี้จะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะพี่นะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจ้ะพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นขุนแผนจ้ะพี่ เป็นขุนแผนนะ สวยงามมากพี่นะคะ ขุนแผนรายการนี้500 บาทเช่นกันนะคะพี่ดูเนื้อดูผิวนะอยากจะบอกว่าเก่ามากแล้วก็สวยงามมากเลยจ้ะพี่นะคะ500 บาทนะส่วนรายการจะเป็นปิดตาอันนี้ปิดตานี้แม่ค้าไม่มั่นใจว่าเป็นปิดตาที่ใดนะนะคะพี่ ได้มา พร้อมแบบเลื่อมกรอบพลาสติกอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ปิดตานี่ขอไว้ที่500 บาทพอจะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาเก่าไม่รู้ที่นะ ส่วนรายการจะเป็นม้าเสพนางจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีตะกรุดจุด2 ดอกนะเราจะมีผู้หญิงผู้ชายกอดกันนะพี่นะรายการนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ จะเป็นน้ำมันพี่นะจะเป็นน้ำมันจ้ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะ นี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะข้างๆก็จะมีเป็นยันหรือเปล่าพี่นะคะแล้วก็ตอกอะไรสักอย่างพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะรายการนี้500 บาทนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญกลมพ่อกลวยค่ะ500 บาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นขุนแผนนะคะพี่นะคะ นางวันทองหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่จ๋านะคะ นี่จะมีเศษผ้าจะเป็นยันนะพี่นะไม่ทราบว่าขุนแผนไม่มั่นใจว่าหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะพี่นะได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ ได้มาแบบนี้นะคะพี่สำหรับปู่ทิมองค์นี้นะอันนี้ขอไม่ใช่ไม่มั่นใจว่าปู่ทิมหรือเปล่าค่ะพี่เป็นขุนแผนเนาะนี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าพระมเหสวน พระมเหสวนพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะจับขอบเก่าด้านหน้าก็จะมีลงรักนะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่อาปิดตาหลังแบบจ้ะ ปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดจ้ะเนี่ยค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่เป็นปิดตาฝังตะกรุดนะได้มาแบบนี้นะคะพี่500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อสังกระจายพี่หลังยันนะคะ องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อสังกระจายหลังยันจะ500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นพระกิ่งเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ไม่ทราบว่าเป็นพระกิ่งที่ใด แต่เป็นเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่นะคะนี่ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาสำหรับพระกิ่งเนื้อเมกะพัดนะส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่พี่ดูเนื้อสวยงามมาก พี่ดูเนื้อดูผิวค่ะพี่ขาสวยงามจริงๆพี่นะคะสำหรับหลวงพ่อเงินรายการนี้นะ สำหรับหลวงพ่อเงินรายการนี้พี่นะคะ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะแม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวด นี่พี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดเนาะใช่ไหม <laughs> ถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะพี่นะรูปหล่อองค์นี้500 บาทจ้ะพี่ รูปหล่อองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นชินราชใบสีมาพิมพ์ฐานสูงแล้วจะเป็นสีทอง สีทองเหลืองอร่ามจ้ะสีทองเหลืองอร่ามเนาะนะคะพี่รายการนี้ก็500 บาทเช่นกันนะคะพี่ขาสำหรับชินราชจะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่เนื้อเมกะพัดนะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลังหนังสือจ้ะเป็นหลังหนังสือนะ หลวงพ่อทวดเนื้อเมกะพัดหลังหนังสือพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทวดจ้ะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะรายการนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขาสำหรับหลวงพ่อทวดรายการนี้จ้ะอันจะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่จะพี่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ใต้ฐานก็จะมีรูอยู่นะพี่นะได้มาแบบนี้เลยจ้ะ สวยงามมากพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการที่พี่จ๋าพระผงหรือนางพญาไม่มั่นใจเนาะ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่ อยากจะบอกว่าองค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทนะคะ พี่ปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้จะพี่ไม่รู้ที่จะอุปคุปถือบัว เนาะหลังยันพี่นะคะ หลังยันนะพี่นะหลังยันพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทนะพี่นะนะคะพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ พ่อกันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกสวยมาเลยค่ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะรายการนี้700 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้า โอเคนะคะพี่พี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้พี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ พี่โทรหาหนูหรือแอดไลน์นะพี่นะ 084-065-9180 จ้าสวัสดีจ้า